เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ สวัสดีคุณรัตนาฮะ FC จากเขตบางขุนเทียนจอมทองอ่ะซอยกำนันแมนยี่สิบแปด FC ท่านนี้น่าจะเคยร่วมงานกับช่องของปะปาจำได้ท่านผู้ชมอะ FC ท่านนี้เคยร่วมงานเคยส่งเหรียญมาเอ่อเข้ามาในรายการช่องของปะปาโอเคเนาะอ่ะสวัสดีคุณรัตนาแล้วก็สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะที่ เปิดเครื่องรับชมช่องของปะปาอยู่ในขณะนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันไปพูดคุยกันไปดูเหรียญกันไปเหรียญแบบไหนขายได้จริงเหรียญแบบไหนอ่าเป็นเหรียญหลักๆเหรียญติดเหรียญ ที่ได้รับความนิยมเหรียญที่ยังไม่ได้รับความนิยมยังไงเรามาดูรายละเอียดท่านผู้ชมฮะนะเดี๋ยวปะปาบรรยายไปด้วยนะเปิดกล่องไปด้วยให้รายละเอียดให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญด้วยเหรียญไหนเป็นเหรียญได้รับความนิยมสูงเหรียญไหนเป็น เพียงเหรียญที่ได้รับความนิยมต่ำๆอะไรประมาณนั้นก็ต้องมันก็ต้องแยกแยะออกให้มีมีมีการแยกแยะด้วยท่านผู้ชมฮะเนาะ หากคิดจะเล่นเหรียญจริงๆเนาะอ่ะ ปะปาฝาก FC ทุกคนทุกท่านฮะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์อะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะฝากไว้ก่อนเลยเนาะอ่ะเพื่อเวลาปะปาทำคลิปวิดีโอมานั้นท่านจะได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ เหรียญทางช่องของปะปาอ่ะโอเคเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านผู้ชมฮะอ่ะฝากขอบคุณกันแล้วเดี๋ยวปะปาเปิดเปิดซองเปิดกล่องกันเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าดูซิว่าในในกล่องนี้ ที่ส่งมาจาก FC อ่าเขตจอมทองมีเหรียญอะไรมาฝากปอปาท่านผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ชื่ออืมเปิดไงเอ่ยเปิดไงเอ่ยเปิดอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ติดมือปอปาปอปาขอไงเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่ง อืมเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ ใครที่ ชอบศึกษาเกี่ยวกับเหรียญเพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมไว้เก็งกำไรวันข้างหน้าท่านผู้ชมฮะปอปาว่าการสะสมเหรียญลงทุนซื้อเหรียญไปสะสมนี่ปอปาว่าดีนะฮะ ดีดีมากเลยแหละถ้าใคร คิดจะลงทุนและเก็บเก็บรักษาเงินตัวเองไว้เหมือนเราหยอดกระปุกออมสินท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะ เอาแล้วท่านผู้ชมฮะนี่คือตรงนี้น่าจะเป็นใบรายการเหรียญปอปาไม่ดูละเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับแอดมินเขาจะไปคุยเองโอเคเนาะวางไว้ก่อนปึ๊บ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือรายการเหรียญที่ FC เขตจอมทองส่งมาขายท่านผู้ชมฮะหลักๆเดี๋ยวเราดูเหรียญกันก่อนเอ่ย ดูเหรียญกันก่อนเอ่ยอันนี้เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกเนาะอ่าท่านผู้ชมฮะห่างหายกันไปนานฮะมาช่วงหลังๆเนี่ยอ่าเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกห่างไปเลย <laughs> ใครที่มีท่านผู้ชมฮะใครที่มีเดี๋ยวปาประกาศรับซื้อให้ใหม่อีกเนาะ อ่ะหรือใครที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะมีเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกนะก็ เป็นวาระเด็ดเอ่ยวาระ ย่อยๆเอ่ยวาระพระรองเอ่ยรองจากเหรียญเด็ดอะไรก็เดี๋ยวปาปาแจ้งไปเป็นคลิปๆไปหรือใครที่ส่งมาฮะยังไม่เข้าใจจำไม่ได้ว่าวาระไหนเป็นเหรียญเด็ดเหรียญพระรองเหรียญวาระย่อยหากส่งเหรียญมาเดี๋ยวเราแจ้งกลับไปโอเคเนาะเนาะอ่ะปาปาวางไว้นี่คือยี่สิบบาทที่ลึกนิกเกิลนะท่านผู้ชมฮะใครที่มีก็สามารถส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาดูสภาพผิวเหรียญจำนวนของเหรียญแล้วก็พูดตกลงกับแอดมินเอาโอเคเนาะ อ่ะต่อมาท่านผู้ชมนี่คือ ตรงนี้เป็นอ่ะเหรียญสิบบาทที่ระลึกนี่เป็นสิบบาทสองสีที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนะเป็นสองสีที่ระลึกชนิดราคาสิบบาทอันนี้ก็จะเป็นวาระเขาก็เรียกเรียกกันว่าวาระเด็ดในชุดเลยท่านผู้ชมฮะเนี่ยคุดธนาคารเนี่ยเป็นวาระเด็ดนะโอเคเนาะอ่าแล้วก็มาเป็นออมสินนี่ก็เป็นวาระที่ได้รับความนิยมนะ แล้วก็เป็นอ่าโรงพยาบาลกลางใช่ไหมเนี่ยท่านท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นวาระพระรองมาละเป็นพระรองละนะ แล้วก็มีอ่ากรมศิลปากรเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ก็ไล่ๆกันเลยนี่คือ ราคาสูง เป็นวาระพระรองท่านผู้ชมฮะสูงกว่าวาระย่อยๆรองจากวาระเด็ดท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นวาระเด็ดนะวาระเด็ดคู่คู่กันกับเอเปกเลยนี่คือสิบบาทสองสีที่ลึกท่านผู้ชมฮะ ตรงนี้มาโอ้โหสามเหรียญ เป็นอะไรไปไม่ได้ท่านผู้ชมฮะน่าจะเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อย อ่ะจริงท่านผู้ชมฮะสี่สิบหก หนึ่งเหรียญ อ่ะเรามาลุ้นอีกอันนี้ ปีสี่สิบหก อีกหนึ่งเหรียญโอเคเนาะ สองเหรียญท่านผู้ชมฮะเหรียญที่สามก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกวันนี้เราได้กันมาสามเหรียญท่านผู้ชมฮะอ่ะนี่คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่สอง ของเหรียญห้าบาทหมุนเวียนเหรียญรัชกาลที่เก้าอ่ะเนี่ยอย่างนี้โอเคนะใครที่มีฮะเรารับซื้อกันตั้งแต่ สี่ร้อยบาท เป็นสี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสามสิบสี่สูงสุดไปจบที่สี่ร้อยห้าสิบกันก่อนใครที่มีนะฮะสภาพสวยขึ้นไปเรื่อยราคาไปอ่าก็จะไปจบที่สี่ร้อยห้าสิบประมาณนั้นฮะ คือทางช่องเราก็ขายไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้กำไรสูงเลยมากมายท่านผู้ชมฮะโอ้ย อันนี้ตายแล้วท่านผู้ชมฮะดูดิ ของฝากค่ะ <laughs> โอ้โหขอบคุณคุณรัตนามากครับขอบคุณคุณรัตนามาก นะโอเคเป็นเหรียญอืมถือว่า เป็นที่ต้องการ เป็นยังไงปาปากำลังต้องการอยู่พอดีเลยนะฝากขอบคุณเดี๋ยวยังไงปาปาก็จะให้น้ำใจกลับคืนไปก็แล้วกันนะ เดี๋ยวปาปาให้น้ำใจกลับคืนไปคุณฝากอ่าคุณรัตนาฝากน้ำใจมาให้ปาปาเดี๋ยวปาปาฝากน้ำใจกลับไปขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะเดี๋ยวก็มีโอกาสร่วมงานกันเรื่อยๆเนาะคุณรัตนาเนาะโอเคนะฮะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะอ่ะช่วยกันฝากขอบคุณคุณรัตนาด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือน้ำใจที่ส่งให้กับช่องของปาปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ อ่ามาดูเหรียญต่อมาท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมฮะหลายคนบอกว่าจะไม่มีเหรียญสภาพใหม่อยู่ไม่ผ่านการใช้งานยังมีท่านผู้ชมฮะคุณรัตนาเนี่ยทุกครั้งที่พูดถึงที่ผ่านมานะฮะ ที่ผ่านมาเขาถ้าถ้าส่งเหรียญสิบบาทสองสี่ที่เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีเหรียญ สภาพสวยงามอย่างนี้มาค่อนข้างจะบ่อยครั้งเลยเท่าที่เขาส่งมาเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะอ่ะก็ คละวาระมาท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญคละวาระมานะฮะนี่คือสิบบาทสองสี่ที่ลึกพอป้าให้ดูอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวแจ้งให้ทราบนิดนึงนะฮะเหรียญสิบบาทสองสีที่ลึกวาระย่อยๆเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมมาเป็นขนาดเป็นเหรียญใหม่สภาพสวยงาม ยู เอ็น ซี ระดับเนี่ยนะ เนี่ยท่านผู้ชมมาเป็นเหรียญใหม่ไม่ใช่เหรียญเก่าเก็บนะฮะเป็นเหรียญที่เก็บรักษาดีแยกออกจากสภาพไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บนะเนี่ยอย่างเงี้ย สวยงามมากท่านผู้ชมฮะ เสียดายว่าราคาเขาไม่สูงนะซื้อกันได้สิบสี่ สิบห้าบาทเองปอปาว่าในระยะปัจจุบันมาเนี่ยนะปอปาก็ลืมถามแอดมินไว้แต่ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะนี่เป็นวาระย่อยๆนะเดี๋ยวปอปาเทให้ดูทั้งหมดเลยเนาะอ่าท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นวาระย่อยๆเช่นเดียวกันนะเป็นวาระย่อยๆอ่ะนี่ดูเอาเป็นสภาพเหรียญที่ค่อนข้างใหม่ทั้งหมดเลยท่านผู้ชมฮะอ่ะเนี่ยนะ เออเห็นไหมฮะสวยงามจริงๆเลย คุณรัตนาถ้ามีส่งมาใหม่นะฮะคุณรัตนาถ้ามีส่งมาใหม่นะฮะโอเคเนาะสภาพใหม่สวยงามปะปาชอบจริงๆเลย ปะปาจะแบ่งปันได้ไหมขาย <coughs> ขายออกได้ไหมก็ ก็ขึ้นอยู่กับช่องปะปาแหละแต่ว่าโอ้โหต้องยอมรับว่าสภาพเหรียญสวยงามมากๆนานแล้วปะปาไม่ได้เจอสภาพเหรียญใหม่แบบนี้ท่านผู้ชมฮะที่ผ่านมาส่วนใหญ่ส่งมากันก็ อาร์ fc ทั่วไปก็จะคนละเหรียญสองเหรียญบางคนก็สิบเหรียญยี่สิบเหรียญก็จริงแต่เป็นสภาพเก่าเนี่ยหลายคนที่ คิดว่าเหรียญใหม่ไม่มีท่านผู้ชมฮะมีนะฮะดูให้ดีนะฮะนี่คือเหรียญสิบบาทสองสีนะที่เป็นสภาพเก็บดีท่านผู้ชมฮะนะเก็บดีเก็บแล้วใหม่ฮะไม่ใช่เก่าเก็บนะฮะ สวยจริงๆท่านผู้ชมฮะอ่ะ นี่คือ เป็นรายการเหรียญที่ fc จากซอยกำนันแม้นยี่สิบแปด ส่งมาแบ่งปันช่องของป้าป่าเนาะก็เราก็ได้เหรียญเด็ดกันจัดๆก็คือจะเป็น เหรียญห้าบาทปีสี่หกนะผลิตน้อยหายากลำดับที่สองแล้วก็เป็นเหรียญอ่าสิบบาทสองสีวาระเด็ดๆแล้วก็วาระพระลองนะแล้วก็เป็นวาระย่อยๆแต่สวยงามท่านผู้ชมฮะมองดูแล้วก็ เป็นเหรียญที่ช่องปอปาต้องการทั้งหมดเลยเอาละใครที่ดูคลิปนี้อยู่ จำได้ไหมฮะอ่ะเนี่ยสิบบาทสองสีสภาพอย่างเงี้ยอ่ะใครที่มีส่งมานะฮะคละวาระมาหรือไม่ก็คุยกับแอดมินปอปารับซื้อ แล้วก็จะเป็นสิบบาทสองสีวาระเด็ดๆอย่างนี้ปอปาก็รับซื้อ เป็นเหรียญเด็ดด้วยแล้วก็เหรียญรองจากเด็ดก็คือพระรองท่านผู้ชมฮะนะพระรองปะปาก็รับซื้อนะแล้วก็ยี่สิบบาทที่ระลึกอย่างนี้ปะปาก็รับซื้อนะฮะทุกวาระเลยสิบบาทที่ระลึกนะเป็นวาระที่อยู่ในเจ็ดสิบสองวาระท่านผู้ชมฮะนะถ้าหากเป็นวาระที่สร้างขึ้นมาใหม่นะปะปาก็ยังไม่ได้เล่นหาอะไรนะเพราะว่าราคาเขายังไม่แรงนึกออกไหมฮะถ้าเป็นวาระใหม่ปะปายังไม่รับนะฮะถ้าเป็นในเจ็ดสิบสองวาระแบบนี้ปะปารับซื้อโอเคเนาะแล้วก็เอาไหนๆก็ได้ไหนท่านผู้ชมฮะ เนี่ยเหรียญกาญจนาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเอาเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเนื้ออลูมิเนียมบอลก็จะมีหนึ่งสตางค์ ห้าสตางค์สิบสตางค์ใครที่มีฮะปะปารับซื้อก็ที่จริงช่วงนี้ก็ถ้าใหม่อยู่อันนี้ใหม่เลยนะ ยู เอ็น ซี แบบนี้ปะปาก็จะซื้อได้ประมาณเหรียญละ ปะปาให้ไม่เกินสูงสุดเลยนะอันนี้พูดคร่าวๆไว้ก่อนนะก็น่าจะได้กันประมาณสิบห้าบาทยี่สิบบาท ใครที่มีนะฮะนะหรือเป็นเนื้ออลูมิเนียมบอลเนี่ยเขาก็จะมีเหรียญชุดหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์นี่มีมีหลายปีพศมีปีพศอื่นนะเนื้อสีขาวแบบนี้เนื้ออลูมิเนียมนะฮะก็สามารถส่งมาได้นะฮะช่องปะปารับซื้อหากเป็นสภาพใหม่อย่างนี้เลยดีกว่าปะปาให้เหรียญละยี่สิบบาท แล้วก็ราคานี้ก็ขึ้นอยู่กับ ช่วงช่วงเวลาของอ่าการเล่นหาความนิยมด้วยต่อมาก็ราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะยี่สิบบาทไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าต่ำนะฮะสำหรับเหรียญเนื้ออลูมิเนียมฮะทุกปีพศเลยจะมีท่านผู้ชมฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามมีไปเรื่อยเลยท่านผู้ชมโอ้มีจำนวนมากเลยแหละเพียงแต่เขาใช้จ่ายอยู่ในระบบธนาคารเท่านั้นเองกับระบบของราชการนะไม่ได้อยู่ออกไม่ได้ออกมาอยู่ตามร้านสะดวกซื้อเซเว่นอะไรประมาณนั้นนะฉะนั้นใครที่มีนะฮะ เฉพาะเนื้อสีขาวอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะเนื้ออลูมิเนียมนะอันนี้เนื้ออลูมิเนียมบอลนะฮะอ่าอันนี้ฮะยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์เป็นเนื้ออลูมิเนียมบอลอย่างนี้ก็เล่นหากันราคาหลักไม่กี่กี่บาทเองท่านผู้ชมมาแต่อย่างนี้จะแพงกว่านึกออกไหมฮะอ่าใครที่มีนะฮะ เหรียญ กาญจนาภิเษกหรือเหรียญอ่าชุดสตางค์ปีอื่นๆก็แล้วแต่นะปะปารับซื้อใหม่แบบนี้เลยนะฮะไม่มีสนิมไม่มีคราบอะไรเนี่ยปะปารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท เดี๋ยวปะปาค่อยๆทำรายการนะถ้าหากเหรียญสนิมเกาะสนิมกลางเก่าแล้วเก็บรักษาไม่ดีก็ราคาก็จะร่วงหล่นลงไปร่วงหล่นเป็นครึ่งด้วยซ้ำโอเคเนาะอ่ะใครที่มีนะปะปายืมคลิปนี้รับซื้อเลยยืมของฝากมาเป็นคลิปรับซื้อเดี๋ยวเจ้าของเหรียญท่านนี้ปะปาก็จะฝากน้ำใจคืนไปให้ได้เท่ากับที่ปะปารับซื้อไม่ต้องเสียใจนะฮะว่าคุณฝากมาแล้วปะปารับรับเป็นของฝากเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ปะปาก็จะคืนน้ำใจไปให้คุณ ครั้งนี้นะฮะครั้งหน้า ก็ว่ากันใหม่อ่ะปะปาฝากขอบคุณจริงๆนะฮะน้ำใจชนน้ำใจท่านผู้ชมฮะปะปาดีใจจริงๆที่มี fc อ่ะเนาะก็เนี่ยท่านผู้ชมฮะของฝากค่ะขอบคุณจริงๆฮะ fc เขตจอมทองผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณฝากขอบคุณเนี่ยรายการเหรียญแบบนี้ท่านผู้ชมฮะใครที่มีนะสามารถติดต่อช่องของปอปาได้นะฮะซื้อจริงๆนะขอสภาพเหรียญสวยๆแบบนี้ท่านผู้ชมปอปารับซื้อจริงๆ โอเคเนาะมาเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยๆพบเจอกันใหม่ใครมีแบบนี้สามารถติดต่อช่องของปอปาได้นะฮะช่องทางการติดต่อเนี่ยท่านผู้ชมมาปอปาขึ้นไลน์ add ไลน์ให้ได้เพิ่มเพื่อนมาแล้วก็ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคากันติดตามช่อง YouTube ช่องของปอปาบ้างฮะจะได้รู้นะเหมือนคุณรัตนาเนี่ยนะเขาส่งมาเขาก็ได้ขายเหรียญท่านผู้ชมฮะนะเขารู้แล้วว่าเหรียญนี้อยู่อยู่ที่ราคาประมาณตอนนี้ปานนี้ปานนี้เขาก็ส่งมาแล้วปอปาก็ให้แอดมินจัดการนะเรื่องการเงินโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณเจ้าของเหรียญสวัสดีครับ